สวัสดีครับวันนี้ผมต๋องพากินพาเที่ยวย่านเกาะรัตนโกสินทร์นะครับวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวงานถนนคนเดินนะครับ สวนสันติพรนะครับอยู่ตรงข้างกองกระสาบนะครับถนนจักรพงศ์นะครับนี่คือมาจากบางลำพูนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะไปสะพานปิ่นเกล้านะครับตรงนี้ก็จะออกราชดำเนินนะครับงานอยู่นี่นะครับนี่ฮะทางเข้างานนะครับป้าย เราไปเที่ยวกันครับว่าในงานนะครับมีร้านไหนบ้างนะครับ ขึ้นชื่อย่านของอร่อยย่านเขตพระนคร นี่นะครับกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ประชาชนนะครับงานนี้ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็ได้นะครับทุกร้านเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับเอามาเที่ยวกันเลยครับไปมีร้านไหนบ้าง นี่นะครับไปเลยครับนี่บูธแรกนะครับนี่ยำแหนม นี่ฮะยำแหนม นี่นะแหนมสดนะครับอร่อยนะครับ นี่ครับมีหลายๆร้านนะครับนี่ ชาใต้นะครับ ร้านส่วนมากก็มาจากเขตพระนครนะครับผม นี่นะครับร้านแต่ละร้าน อ้าว เฮียต๋องเจ้าพ่อเสือสับปะรดและน้ำผลไม้สดเขตพระนครนะครับนี่คือร้านของผมเอง นี่นะครับนี่ผมมีโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับน้ำผลไม้นะครับ นี่คือสับปะรดนะครับแล้วก็น้ำผลไม้สดนะครับ ขวดละ10 บาทนะครับไม่ผสมนะครับคั้นแท้ๆนะครับน้ำมีน้ำฝรั่งน้ำสับปะรดแล้วก็น้ำส้มนะครับ เกี๊ยวต้มจิ้มแซ่บเขตพระนครนะครับนี่นะฮะ ของดีของอร่อยย่านเขตพระนครมาแล้วนะครับ ครับ นี่ถั่วบัดดี้ถั่วนะครับนี่เจ้านี้มาประจำนะครับ ไปทุกงานนะครับ เจ้านี้ออกงานกับเขตพระนครประจำเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูทุกร้านเลยครับ ว่ามีร้านไหนบ้าง นี่ขนมครกผู้ว่านะครับ8ผู้ว่าแล้วนะครับขนมครกตะเบิด ขนมครก8ผู้ว่าเขตพระนครนะครับ ของดีของอร่อยอีกเจ้าหนึ่งนะครับย่านเขตพระนครนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเจ้าของร้านนะครับนี่ตะเบิดนะครับ เห็นนะครับไปดูยาวๆแล้วครับรอบนี้มีร้านไหนบ้างไป
ซึ่งแล้วตอนนี้เราจะพาคุณนะคะไป
นี่มาแล้ว วันนี้พิธีกรกำลังแนะนำพิธีกรนะครับกำลังแนะนำร้านค้าแต่ละร้านนะครับ เนี่ยน้ำแข็งใสเกตหิมะก็มานะครับ ซูซูน้ำแข็งใสเขต
อร่อยไหมฮะ 6 บาทเท่านั้น นะครับมีอันนี้เองใช่ไหมครับคุณแม่ครับ เอ็นอันนี้เอ็นเนาะ อันนี้หมูล้วนอันนี้เอ็นอันนี้มีไส้กรอกอันนี้
สวัสดีครับ ครับ นี่นะครับนี่คือสวนสันติพรนะครับนี่นะฮะลาเป็นอย่างนี้นะครับสวนสันติพร
ผัดอยู่เลย โอ้โห ตัวใหญ่
หอมเลย
ว้าวจานละเท่าไหร่ครับคุณแม่
นี่ครับบรรยากาศสวนสันติพรนะครับ
60 บาทเยอะมากเลยนะ
ให้คุณอย่างนี้เลยเหรอคะ
อุ้ยต้องรีบนะเนี่ย
ที่เพิ่งมา
มีตัดผมด้วยนะครับ
ครับร้านนี้แตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
นี่มีตัดผมด้วย
ทำเองทุกขั้นตอน
ส่งเสริมอาชีพนะครับ มีตัดผมด้วย
นี่
น้อยว้าวนี่ให้กล้องดูให้กล้องดู
นะคะแล้วก็ ไฮไลท์ของเขานะก็คือซอสตัวซอสนะ อ๋อเนี่ยถังนี้เลยเนี่ยถังนี้แหละ
อุ้ย
นะคะ
โอ้มีอันนี้ โอ้ซ้อนเลยนะฮะ
ใช
วัน่นี้เนี่ยนะครับเขาร้านผัดไทยเขามีหลายเมนูนะมีผัดไทยโบราณ
โอเคนะครับวันนี้ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เฮียต๋องพากินพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวไหนต่อนั้น
มีผัดไทยหอย ไทยปลาหมึกมีผัดไทยแมงกะพรุน
ติดตามคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
หรือว่าจะเป็น รวมมิตร
อะไรนะ